สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดี พบกับ LT Vision เวียดนามเตรียมสร้างรถไฟความเร็วสูงเหนือใต้ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ เวียดนามได้ตั้งเป้าหมายในการสร้างเส้นทางรถไฟสายใหม่ในประเทศ รวมทั้งหมด เก้า สาย เป็นระยะทาง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร คิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งหนึ่งในนั้นครับ คือเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเหนือใต้ ระหว่างเมืองหลวงฮานอยและก็นครโฮจิมินห์ของเวียดนาม อีกทั้งตั้งเป้าหมายว่าจะมีเส้นทางรถไฟทั้งหมด ยี่สิบห้า สาย รวมระยะทาง หกพันสี่ร้อย กิโลเมตร ให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเวียดนามได้ประกาศครับว่าได้เตรียมเริ่มโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเหนือใต้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หากได้รับการอนุมัติจากพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามและสภาแห่งชาติเวียดนาม สำหรับเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเหนือใต้ขนาดรางมาตรฐานจะมีความยาวรวมประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร โดยจะมีเส้นทางรถไฟสองสายสำคัญได้แก่เส้นทางรถไฟภาคเหนือฮานอยวิน จะมีระยะทางประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และเส้นทางรถไฟในภาคใต้โฮจิมินห์ยาจาง จะมีระยะทางประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร โดยทั้งสองโครงการคาดว่าจะใช้เงินลงทุนมูลค่าประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านบาท ซึ่งเส้นทางรถไฟรางขนาด หนึ่ง เมตร ที่เชื่อมระหว่างสองเมืองในปัจจุบันก็จะยังคงเก็บไว้เพื่อขนส่งสินค้าต่อไปในอนาคต นอกจากนี้ครับยังมีเส้นทางรถไฟสายสำคัญอื่นๆที่จะเชื่อมไปยังชายแดนอื่นๆในประเทศ เช่น เส้นทางจากเมืองหาติงในภาคกลางไปยังชายแดนสปป.ลาว เส้นทางจากนครโฮจิมินห์ในภาคใต้ไปยังชายแดนกัมพูชา เป็นต้น อย่างไรก็ดีครับ เวียดนามตั้งเป้าว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จะสามารถขนสินค้าทางรถไฟได้มากถึง สิบเอ็ดจุดแปด ล้านตันต่อปี และจะสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้มากถึง สี่ร้อยหกสิบ ล้านคน ครับ ตอนนี้ก็มีการเคลื่อนไหวอย่างมากนะครับ ใครว่าโควิดมาจะทำให้เกิดการหยุดชะงักของหลายๆอย่าง สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องชาวลาวชาวไทยได้มองเห็นถึงโอกาสที่กำลังจะมานะครับ ว่าต่อไปนี้การขนส่งการเดินทางไปมาระหว่างกันจะไร้พรมแดนจริงๆนะครับ เวียดนามก็จะเริ่มทำรถไฟเหนือลงใต้ แล้วก็มีออกไปลาวไปกัมพูชา ประเทศไทยก็กำลังเร่งทำในเรื่องของรถไฟเชื่อมโยงถึงลาวในอนาคตอันใกล้ ก็จะมีในเรื่องของเส้นทางรถไฟไปถึงมาเลเซีย สิงคโปร์นะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในการเจรจาเพื่อที่จะเริ่มโครงการกัน แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
เป็นกำลังใจ
สบายด
ให้กันี แน่เด้อ